เนาะ
อ่ะ
นั่นเองนะคะพูดถึงรางวัลวันนี้เนี่ยค่ะ
พูดถึงรางวัลหน่อยค่ะ
เป็นวันยังไงเอ่ย
วันนี้ก็มากันอยู่ที่ ดาราเดลี่นะครับผมก็เป็นรางวัลของญาเป็นอะไรครับ
ค่ะ Hot Girl of the Year ค่ะ ของพี่ณเดชน์
ผมเป็นครูกายครับผมก็เป็นรางวัลที่ได้รับการโหวตจากแฟนคลับอะไรเงี้ยครับผมใช่
ญาญ่าได้กี่ปีซ้อนแล้วคะ
ปีนี้ปีที่6ค่ะ ก็ได้มาทุกปี ก็
ณเดชน์ล่ะ
ก็จริงๆก็ อาจจะไม่ได้ทุกปีนะครับผมก็จริงๆก็เป็นรางวัลที่แฟนคลับเขาก็โหวตเข้ามาให้กันเลยก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ เสียสละเวลาในการโหวตเข้ามาให้กับพวกเรา
แต่ก็เหนียวแน่นเนาะกับดาราเดลี่เนาะ
ครับก็เรื่อยๆครับเหมือนกับมาอยู่ตลอดจริงๆมาดูโชว์ซะมากกว่าเพราะโชว์สนุกมากเลยนะฮะ
ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ ที่สนับสนุนทั้งย่าแล้วก็พี่ณเดชน์มาตลอดค่ะ มาหลายปีมากๆจริงๆก็ขอบคุณจากใจเลยค่ะ
อ่ะ
ถามถึงเรื่องที่สถานะที่หลายคนสงสัย
เอามาก่อนนะ
อ่ะแป๊บนึงค่ะรางวัลมาก่อน
ครับอะไรนะครับ
อ่ะ
อ่ะ
สำหรับสถานะที่เหมือนหลายคนสงสัยว่าญาญ่าบอกว่าอนุญาตให้เรียกแฟนได้แต่พี่เอบอกว่าเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างนี้
สัมภาษณ์ครั้งก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ยาย่า
ให้แบบชี้แจงหน่อยว่าตกลงยังไง
เรียกได้
เรียกได้ใช่ไหมคะสรุปเรียกได้ไหม
หนูบอกว่าแล้วแต่คนจะคิดค่ะ
แต่ย่าบอกว่าถ้าพี่เรียกได้ก็ไม่ว่าณเดชน์ว่าไงคะ ณเดชน์นะคะ
จริงๆแล้วผมว่า เป็นคำถามที่เราตอบกันมาหลายครั้งมากๆนะครับผมแล้วก็ทุกคนก็คงจะได้คำตอบแบบที่น้องตอบไปเหมือนครั้งที่แล้วประมาณนั้นอยู่ก็เหมือนเดิมครับจริงๆแล้วทุกอย่าง มันก็เหมือนเดิมครับเราก็มีเขาเรียกว่า ผมเข้าใจนะในสิ่งที่น้องต้องการจะพูดให้ฟังในวันนั้นนะครับผมนะก็แต่ว่าจากการที่หัวข่าวได้พลาดออกไปนะครับหรือว่าเกิดความเข้าใจผิดหรืออะไรอย่างนี้ก็ตามนะครับผมจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ เราสองคนก็รู้กันดีที่สุดนะครับผม
เราสามารถใช้ภาษานี้ได้ถ้าคนอื่นจะเรียก ทุกคนยังไม่กล้าเรียกอะค่ะกลัวจะว่า
จริงๆแล้ว ผมก็ยังบอกว่าเราก็ไม่ได้ mention ตรงนั้นต้องการที่จะ mention ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ไหนแต่ไรคือเรื่องในส่วนใช่อยู่ว่าเราเป็นนักแสดงนะฮะเราเป็นคนของประชาชนแต่ว่าบางอย่างในส่วนที่เรา ต้องการที่จะให้เป็นเรื่องที่เราไม่ได้บอกอะไรทุกอย่างทั้งหมดนะครับเราก็คงจะเก็บไว้นะครับเรื่องอะไรที่เราอยากให้รู้ที่เราอยากให้เห็นนะครับเราก็คงได้ทำไปตรงนั้นอยู่แล้ว
แบบรู้กันสองคนนี้
รู้กันไม่สองคน
ผมว่าให้เวลาหลายๆอย่างเป็นเครื่องพิสูจน์ดีกว่าครับ
อย่างวาเลนไทน์ที่ผ่านมานี้มีอะไรพิเศษยังไงไหมคะ
ทำงานครับผม
เราบู๊กัน
ทำงานกับพี่แอนครับ
ไม่
มีของขวัญไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ได้ไป เที่ยวหรือไปดินเนอร์กัน
ไม่ได้ไปเลยครับผมพี่แอน
ปีนี้ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์น้องเลย
ไปเลยครับผมพี่แอน
ปีนี้ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์น้องเลยอะค่ะ
ไม่ได้มีเลยครับ
ไม่งอนเนาะเวลา
ไม่ค่ะวันนั้นเราบู๊กันแบบว่าฆ่าคนไปหลายคนมากในวันวาเลนไทน์ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกอารมณ์หนึ่งสนุกดี
อืมมีเซอร์ไพรส์ย้อนหลังไหม
เซอร์ไพรส์ย้อนหลังไหมคะเซอร์ไพรส์ย้อนหลัง
มีของขวัญด้านหลังไหม
จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมก็โอกาสที่ได้เจอกันหรืออะไรก็มีบ่อยอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าจะไปไหนมาไหนหรือว่ากินข้าวอะไรกันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดา นะฮะก็อาจจะมีบ้างไม่มีบ้างอะไรเงี้ยก็จริงๆก็ไม่ได้ทุกคนอาจจะไม่ได้รู้อะไรเงี้ยครับ
อืม มีเรื่องนึงที่พี่เอออกมาให้สัมภาษณ์ว่าแบบว่าก็ยัง
อืม
เหมือนว่าญาญ่าคงพูดแบบภาษาไม่แข็งแรง
คงแบบ ไม่แข็งแรงภาษาไทยเลย
อืม
เรื่องแฟน
ผมว่าพี่อาจจะยังไม่ได้ทราบข่าวมากกว่าเนาะพี่เอก็บอกว่าพี่เอไม่ได้ทราบข่าวด้วย
แล้วทางญาญ่าค่ะเมื่อกี้เหมือนจะพูดอะไร
อ่ะ ไม่ ได้คุยกับพี่เอแล้วค่ะก็คือพี่เอว่าไม่ได้ฟังที่สัมภาษณ์ไว้ก็แค่นั้นเอง
พี่เอ็มบอกว่า
แต่ภาษาไทยเราก็แข็งแรงนะ
แข็งแรงหนูเข้าใจทุกอย่างที่หนูพูดออกไปแล้วเข้าใจทุกอย่างที่พี่ถามกันค่ะ
เออแต่ทางพี่เอก็โดนโจมตีเยอะเหมือนกันเรื่องแบบว่าเขาบอกว่าเราเป็นคู่พี่น้องอะไรเงี้ยแฟนคลับก็เข้ามาโจมตี
อืม คนที่โจมตีอาจจะไม่ใช่แฟนคลับนะครับ ถ้าเป็นแฟนคลับเราเขาน่าจะเข้าใจแล้วก็ให้โอกาสเราอยู่เป็นกำลังใจให้เราอยู่แล้ว ครับ
แต่ทางพี่ณเดชน์เองได้เห็นคลิปสัมภาษณ์ของน้อง
ก็ได้เห็นนะครับแต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรื่องเป็นราวอะไรกันขนาดนี้
อืม
เออ
แต่เหมือนพี่เอเขาก็พูดบอกว่าถ้าณเดชน์เข้าไปบอกเขาโดยตรงเขาก็ยินดี
เออ จริงๆแล้ว คือต่างคนก็ต่างทำงานนะครับพี่เอก็ทั้งธุรกิจนะไหนจะงานแฟชั่นโชว์พี่เอแกก็คงวุ่นๆนะครับผมอาจจะไม่ได้แบบว่า ได้ เขาเรียกว่าได้มาฟังทางนี้มากเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะแกก็ทั้งร้านอาหารทั้งสอนนักเรียนด้วยทั้งงานแฟชั่นโชว์อะไรเงี้ยพี่เอก็มีกิจกรรมหลายอย่างฉะนั้นเนี่ยเราก็เป็นเรื่องที่อาจจะเข้าใจผิดหรือว่า อาจจะไม่รู้นี้ก็ได้ครับผม
อืมแล้วถ้าณเดชน์มีณเดชน์จะเข้าไปบอกพี่เอไหม
ฮะ
จะแบบไปบอกพี่เอไหม
จะมี
ไม่ต้องบอกหรอกครับ
ถ้าแบบ
ไม่ต้องบอกหรอกครับ
ญาญ่าโอเคเนาะ
ไม่ค่อยอยากตอบ
เหมือนวันนี้ญาญ่าพูดน้อยนะคะเหมือนพูด
คะ
เขินหรือว่าอะไร
น้อยนะคะวันนี้
วันนั้นพูดไปเยอะแล้วค่ะ
คือเขาพูดผิด
แต่โอเคค่ะโอเคค่ะ
วันนี้อยากพูดอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ยังไงคะ พอจะแบบเคลียร์สถานะให้ชัดเจนไปเลยไหมคะว่าแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จะได้เรียกถูก
status เนี่ยเหรอ
ใช่
แล้วแต่คนจะคิดค่ะ
เหมือนเดิม
มันก็เป็นเหมือนเดิม
ไม่ได้ต้องการแบบระบุค่ะชัดเจน
พี่แพรล่ะ
ครับผม ก็ รอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
พี่โอโทษนะ
ครั้งแรกที่พูดน้อยมาก
อย่าแย่งกันขอด้วย